จอดรถเลยนะนั่นนะ
โอ้โห เดี๋ยวก็ตุ้มใส่รถเขานะ
มีใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่า มีใครอยู่ในนี้เปล่า
อุ้ยวันนี้พอ
เนี่ย มาวัดเฉยๆไม่มีมาวัด
ตอนเช้าแบบว่าดูไม่เจอ
เขาให้เข้ามา
ของเขาสิเขาไม่ว่าหรอก
รู้คิวเขาค่ะ
อ๋อไม่ได้มาด้วยกัน
แล้วเขาไม่ถอดแว่นแล้วจะรู้ว่าหล่อแล้ว
ถอดแว่นหน่อย
ตุ้ยเขาบอกว่าต้องถอดแว่น
เห็นไหมเดี๋ยวเราเก็บตังค์นะเนี่ย รู้ได้ไงก็มาวัดตัว
อ๋อรู้ว่าจะมีตารางงานบอก
แน่
เชิญเลยค่ะถ่ายได้ถ่ายได้ค่ะ
ดิ
ไปไกลๆก็ได้ค่ะ
สำหรับผู้ที่รักที่เราชอบมาก ผู้ที่ ศิลปิน
บาหน้า15 3 4
เห็นป่ะ
ชอบเขารูปหน่อยอย่างตัว
ก็ดีครับ
วงแขน19ครึ่ง
9ครึ่ง
เดี๋ยวจะลดแล้ว
ท้าเปิดเขียนให้ด้วยได้ไหมจ๊ะ
เขียนมาแล้วครับ
โอเคค่ะ
ระวังเรื่องห่อหมกนะลุง เพราะผมโชว์ห่อหมกหลายเรื่อง ครับผม
สะโพก39ครึ่งวงส
ก็คุยดีๆนึกว่าแบบว่าไม่ใช่อะไร
หลวมไหมเนี่ย
อันนี้มัน32ใช่ไหม31หรือ32
เป้า
ลงเยอะวันนี้ยิ่งวันนี้ 68.5 แล้วอ่ะ
ดีใจมากเลย
จะกดให้เหลือ 67 ให้ได้
แต่พุงยุบนะ
ขา
เขมววะ
มีคำสั่งมาบอกว่า
เพื่อการนี้ผมเพื่อเขาจะแค่แบบเหลื่อมๆท้ายกันนี่กลายเป็นพร้อมกันแล้วนะเนี่ย
9
7 วันทำการอันเนี้ย
ใช่
จะเผื่อรองเท้าคุณตุ้ยเท่าไหร่จะเผื่อคัชชู
เขียนไว้นิ้วขอเพิ่มนิ้วหนึ่งค่ะ
นิ้วเท่าไหร่
ศูนย์วันนี้วันมาร์คให้ด้วยว่า
เผื่อไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเผื่อไอ้เดี๋ยวให้พี่ๆ costume ที่นั่นถ้ามันยาวไปเขาตัด
ยาว40
เหลือห้าบูทอ่ะ
จะวัดสูตรอะไรไว้เลยไหมทีเดียว
ดีดีค่ะ
วัดสูตรไปเลยเนาะ เผื่อไม่ต้องมาวัดใหม่ เอาวัดสูตรไว้เลย
สูตร
แล้วรูปร่างเปลี่ยนละทำไง
ไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ทหารตรงนี้
ไม่เปลี่ยนอยู่
จะถามว่า ตัดผมก่อนไปเงาพายเลย
นี่ไงเพิ่งตัดมาเมื่อวาน
งั้น20นี้เดี๋ยวไปดู
ก็ถ้าตัดก็จะเอาแค่เนี้ยได้ไหมล่ะเพราะผมไม่อยากไว้ผมยาวและอีกอย่างจะได้คอนง่ายด้วย นี่นะ
ถ้างั้น20นี้เราไป fitting เดี๋ยวเราให้เขาดูถ้าโอเคก็คือ keep
เพราะว่าเรื่องนู้นอ่ะเงาพลายเขาเพิ่งให้ผมส่งรูปไปให้เขาผมก็ส่งรูปไปเขาเมื่อวานตัดปุ๊บส่งมาให้เขาเลยแล้วก็คือเขาก็จะทำโปรไฟล์เหมือนกันว่าจะเอาแค่ไหนใส่อะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องนู้นผมโคตรรวยอ่ะเขาก็จะให้ใส่สูทอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะดูผมว่า นั่นใหม่แต่เล่นกับพี่หนุ่มของเรา พี่พิงกี้ ก็คือแบบถ้าเรื่องนู้นทรงนี้ก็คือเรื่องนี้ก็ต้องทรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยถูกปะล่ะ งั้นผมจะโฮทรงนี้ไว้เลยนะ
อ๋อเป็น
ถ้ายาวก็จะให้ตัด
ยศนวาโทใช่
ช่างนี่เตรียม
นวาโท
นวาโทนะ
เอานี้เลยคุย
เนาะ
เอาว่าสูตรไว้
แล้วควรวัดสูตร
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวก่อนวัดทำงานก่อน
ชุดอาบน้ำไม่ต้องนะคะ
เจอ ผมมีจีสติงที่บ้านอยู่แล้วลุงไม่เป็นไร
เลิศเลิศมากด้วยขอบคุณมาก
วันนี้ไม่มีห่วงเลยนะเนี่ย
ลาย18
เมื่อวานยังมีอยู่นิดนะวันนี้หายแล้ว
ตั้ง
ห่วงหายแล้ว
แต่เมื่อเช้าไปซิทอัพมาแล้ว
แขนยาว24ครึ่ง
24ครึ่ง
เมื่อกี้วัดขายาวเผื่อส้นยาว
เพื่ออะไร
ไอ้ half boot ดี
แต่สูตรในวัยรุ่นไม่ต้องยาวนะ
ต้อง half boot ฐานเรือ
ยาว28
ยาว28
เดี๋ยวให้น้องชื่อจีเข้ามารับไซส์
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็โทรเดี๋ยว confirm นะ
เดี๋ยวคุณจีเดี๋ยวก็จะมาลอกไซส์ไป
นะ
อก37
37
เอวต่ำ20
20 กอดเลยที่เด็กมันโดนวัดเสื้อสามแขนนะ เรื่อง
เอว34ครึ่ง
34ครึ่ง
วัดอะจำได้ปะ
สะโพก39ครึ่ง
39ครึ่ง
บ่าหน้า15 34
15 34
ผอมหน้าลงปะปกติ
ผอมลง
บ่าหลัง15 34
แต่ถ้าพี่เห็นผมกลับมาจากอเมริกาพี่จะรู้ว่า
เกงอันเก่าเนี่ย
ขออีกนิดได้ปะ
ได้
อันนี้เท่าไหร่
นะ อันนี้68ปลาย
ไม่เอาอันนี้
ถ้าอ้วนคือ72นี่ผมกดมาจาก72
เผื่อไว้
นี่เขาคิดว่าเขาจะได้มาเจอชุดทหารเรือกันวะ
20
วันที่20วิอนุญาตให้เข้ามาไหมคะ
ได้แต่อาจจะต้องรบกวนข้างนอกไปไม่ได้เดี๋ยวตุนคอย
ผมว่าวัดของ
เพราะว่าออฟฟิศมันเล็ก
ร้านเนี่ยแต่ผมวัดสาขา
ตรงไหนอะ
ที่แยก
ลาดพร้าว94อะค่ะ
ยาวหน้า24ครึ่ง
24
ออฟฟิศมันเล็กมากอาจจะต้องรบกวนอยู่ข้างนอก ออฟฟิศของ
ยาวหลัง21ครึ่ง
21ครึ่งสะโพกก่อนสะโพกเอาไว้
ตุนนั่นละครเย็นถูกไหมครับ
นี้
สะโพกสุดครับ
สะโพกสุดครับ
ออกไล่กันอีกแล้วดิเงาพายเสร็จนี่ก็เสร็จอะไรเงี้ย
โอ้สกัด38
เออ38ครึ่ง
เขามีคิว on air ยังคะ
โอเค
ยังค่ะ
ครบละ
ครบแล้ว
ถ่ายไปสักครึ่งน่าจะมีไม่กดดันนะ คิว on
เดี๋ยวถ้าเครื่องแบบถ้าในหนังนะในละครไม่หล่อนะ ต่อยหน้า ไม่จ้างคนมาต่อยหน้าเลย
โอเคเนาะ
การันตี
แล้วขอบคุณมากนะเดี๋ยวลืมของนะ
เสร็จแล้วเหรอ
ของหนูเอง
อย่าลืม เดี๋ยวผมเก็บคนละ20นะอนุญาตน่าจะอะไร60แล้ว คาริโพลิงแดง
คาริโพ
เดี๋ยวคุณต้องมาวัดคนสุดท้ายเพื่อนเลยวันที่8นะเจ้านี้
นะฮะ ขอคนอื่นมานัดหมดแล้ว
วัดหมดแล้วทุกคน
บ๊อบ พี่วี
ไม่คนหล่อสุดต้องมาว่าที่หลังอ่ะ
โอ้เหรอเขาเล่นเป็นพ่อผม
วีระชัย
ตอนนั้นลูกสาว
ใครเป็นพ่อ
อาลอง
อืม
อาลองกับพี่แหม่มที่นี่มา
อ๋อเหรอได้เล่น
จะขอเขาถ่ายก็มาตีไม่ต้องไปทุกคนอนุญาตดิเออมาอนุญาตเร็ว เร็วสิเดี๋ยวเขาจะไปกัน โอเคสวัสดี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 โอเคโชคดีนะโชคดีนะ
ครับ
อีกนิดนึง
สวัสดีครับ ก็ตามนั้น
ต้องพี่ติ้ว
ชื่ออะไรอ่ะชื่อที่
เกาะการ์ตูน
68 ปลายๆบอก ลงเร็ว8.95เมื่อวาน9 97.2 69.2
กันหน้าดูเลยไปกันเยอะแยะเนี่ย เร็วดีครับไปแล้วไป
ดูทองของใหม่วันนี้ดูของจริง67นะตุ้ย
พรุ่งนี้ทำอะไรวะ พรุ่งนี้ถ่ายหนังตอนเช้า8 โมงนะ เลยวัดนั้นไปอ่ะ รอพี่โอโทรมาบอกว่าวัดประสาทเด็กที่แรกวัดประสาท ครับ แล้วเสร็จหลัง6 โมงก็ค่อยไป
ทำเนียบ
ถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
เป็นท่าเบสิกมาก
ขอบคุณพี่พี่ต้นเจอกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
หายใจยังไม่อยู่เลย